หลังจากตอนที่แล้ว
มินดี้
ที่พวกเราเอาสร้อยคอพวกเรากลับมา
ดูเหมือนว่าในการ level up โปเกมอนเยอะๆ เพราะต้องจัดการพวก gym leader นะมินดี้เจอกันนะโอเค
ใช่ ไป
สตีฟแต่ว่าเราขอออกพูดก่อนสตีฟเราโคตรกากเลยไม่อยากจะโกหก สตีฟเราโคตรกากเลย
ไป
ไปสู้กับเขาดีกว่า ไม่อยากจะรู้ เนี่ย อ๋อเดี๋ยวนะเขาพูด เดี๋ยวเนี่ยแพ้ การต่อสู้นั้นก็คือเราต้องฝึกเพิ่มนะก็คือสิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำได้นะเขาไม่มีวันฝึกหรอกเขาแค่ยืนอยู่เฉยๆ เขานำเนี่ย ไป อ๋อคนนี้เราจัดการแล้ว เรากำลังหาโปเกมอนที่จะช่วยกับเรา ชนะการต่อสู้เนี่ยแต่เราไม่มี extra เราไม่มีโปเกบอลมาเพิ่มคุณอยากสู้กับเราอีกเปล่า yes เอาเลยแคมเปอร์สตีฟ โอ้ตัว poison ซะด้วยดิ
ทำให้ตัว poison
แต่เธอต้อง level up ตัว poison ของเธอไง ตอนนี้โปเกมอนตัวที่2ของเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ใช้โปเกมอนตัวที่1ดีกว่า
อันนี้ poison แค่ครั้งเดียวก็กาก
Poison ทำประมาณ4 damage ก็กะ เราจะทำดีกว่านี้ครั้งหน้า อ๋อไม่ได้ XP เหรอ อ๋อแย่ว่ะไม่ได้ XP อ่ะดิ อย่างนั้นจะ OP เกินไงเพื่ออันนี้ดิ อ๋อคนนี้บอกว่ายิ่งโปเกมอน defense เยอะโปเกมอนคุณจะอึดขึ้นโอเคปะ ไปทางไหนดีไปกันปะนี่ปะ
ปะ
3 2แน่เจอ โปเกมอนหนอน ไม่เอาอะ
เฮ้ยตัวนี้
เฮ้ย เก็บเอาจับไปก็ได้นะเพราะมันอึด Scratch จับเลย จับเลย
เอ้ย
จับ ไม่เชื่อครั้งแรกที่เธอจะแพ้กับแมลงตัวจิ๋วๆเนี่ยนะ เราไม่รู้นะว่าตัวของเรากับตัวของเธอมันน่าจะเป็นโปเกมอนชนิดเดียวกันแต่ของเธอมันเป็นแบบ evolve อะ
อะไรอ่ะ ตั้งชื่อ
โปเกมอน
ปิปิก
โปเกมอนที่เธอจับแล้วโปเกมอนของเราที่มันอึดอะมันน่าจะเป็นประเภทเดียวกันเนาะแต่ของเธอมันเป็นแบบ
มี ปิก
evolve เนาะใช่ไหมดิ
มีปีก เออมีปีก
มีพิกเหรอ
มีปีกมีปีก
ปีกมีปีกยังไงอะป๊าป๊า
มีปีก
มีปีกยังไงอะ
มีปีก
ฮะ
มีปีกยังไงอะพี่
มีปีกคืออะไร
ตั้งชื่ออะ
ปีกเหรอ
มินดี้
PIC
เอานี้มีกี่ตัว
ไม่ได้แบบ
มีปีก
อ๋อโอเคปะ
มีปีก
มีปีกมีปีกจริง
<laughs>
10 defense โปเกมอนเรา <coughs> มินดี้ ชาแมนเดอร์เราดีกว่าตัวอื่นอยากรู้ป่ะทำไมชาแมนเดอร์เรา defense 19แล้วโปเกมอนตัวที่2ของเรา defense แค่10อ่ะมินดี้
งั้นไปฮีลสัตว์เลี้ยงดีกว่า
ซื้อน้ำยามาเพิ่มด้วยอ่ะ
อืม
โอเคเสร็จแล้วขอบคุณที่รอพอเราทำให้โปเกมอนคุณเลือดเต็มละ
มา
นี่ต้อนรับสู่โปเกมอนมาเถอะ
เดี๋ยว
เราจะซื้อ potion
อันเดิม
5 อันไปเลย
ด่านหลังๆอ่ะมี poison เยอะ
ซื้อ ที่ฮิวดี5อันหรือว่าอะไรก็ได้แต่เราจะซื้อ5อันนะเพราะนี่พวกเงินเท่ากันอะ แต่ซื้อ
แพงขึ้นและแพง
กดโอเค โอเคนั่นโอเค yes yes โอเคเอาไปเฮ้ยมันดีเอา antidote อ๋อใช้ได้แค่ครั้งเดียวในการต่อสู้3ก็แล้วกัน
โอเค
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เธอทำไมเธอซื้ออันนั้นนะเธอไม่ซื้อ antidote หรอ ทำไมเธอจะซื้อที่หาย stun อะ
อ๋อลืม
นั่น antidote ซื้อดิ โอเค3กด yes โอเคปะไปกันเถอะ เธอฮิวตัวของเธอยัง มีตัวของที่เธอมียัง
ก็หิวแล้วไง
ฮิวยังออก โอเคไปกัน มีปีกโอ้โหดู ไปกันเถอะ
มีปีกดูดูมีปีก
เดี๋ยวเธอต้องมีโปเกมอนตัวใหม่นะในด่านหลังๆอะ
ไม่ป่าฉันผิด
จะได้อยากรู้ป่ะทำไมจับโปเกมอนในด่านหลังๆดีเพราะว่าถ้าสมมติจับโปเกมอนกากๆเราก็ต้องฝึกโปเกมอนกากๆใช่ปะ
ฉัน ที่ ขอพูดกันที่ฉันตั้งชื่อแปลกๆแบบนั้นเพราะว่าแบบ ฉันคิดไงว่าแบบ ดูดู ออกมา ปิกปิก ไม่ปิกนู่นนี่นั่น ฉันก็เลยคิด
จับโปเกมอนในด่านหลังๆดีเพราะว่าจะได้ไม่ต้องฝึกเวลโปเกมอน
ที่ เอ้ยนะคุม
ไหน
ไอ้ขาชนที่
เฮ้ยตามเรามา ง่ายๆมินดี้ในเกมโปเกมอนนี้ พวกโปเกบอลก็คือหีบนั่นแหละเข้าใจมินดี้
อ่า
เฮ้ย มันเขียนว่าเราได้ nugget อะ มันเขียนว่าเราได้
<laughs>
nugget กระดี้กระด้ากระด้า
ได้ ก็ได้โอ
cringe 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 เอ้ย ไปได้อ๋อ
ครินช์ตรงไหนวะ
มามี
อะไรอ่ะ
โอเคไม่ได้แบนเถอะสะพานเอ้ยดูวิวสะพานดิเรากำลังออกจากเชชมาทาวน์นะมินดี้บายบายเอ้ย กลับไปที่บ้านของศัตรูผู้ร้ายปะกว่าเราจะเจอเขาอีกก็สู้เขาอีกได้ปะ
อ่าไป
อ๋อเขาหนีบเลยอะโคตรกาก ไปเถอะ
นั่นไม่ใช่บ้านเขาก็ได้นะ
เราขอสำรวจบ้านนี้หน่อยนะ
ไป
เดินผ่านประตู อ๋อ นี่ไง บ้านของคนที่ร้านเข้าทอร์นาโดกับสึนามิโคตรน่าสงสาร ตอนนี้เขายากจนและอยู่คนเดียว
อ่า
girlfriend เขาน่าจะทิ้งเขาไปเคเอ้ย
อะไร
เดินขึ้น
โอเค เอ้ย เจอคนเนี้ย เข้าได้ปะ
ดูเหมือนว่าพวกอ๋อสเกลแบบโปเกมอน ดูเหมือนว่าโปเกมอนขี่อ่อปีนได้ ปีนได้ ป๊าป๊ามันเขียนว่าอะไรอ่ะ เนาะ These rocks look like they can be sealed เหรอ Sealed เหรอ
Scale
Scaled แบบโปเกมอนเออว่า
ไอเดี๋ยวเพิ่ม
อ๋อมินดี้มันมีอ๋อมันมีอ๋อโปเกมอนบางตัว มีพลังที่จะปีนได้เข้าใจมินดี้
อืม
แบบสมมุติแบบชาแมนเดอร์มีพลังติปีนก็ปีนได้มันแบบง่ายๆเป็น skill อะเข้าใจมินดี้ข้างบนนั้นดูเหมือนว่ามีโปเกมอนแปลกๆข้างบนนะไปเถอะ
อ่า
โปเกมอนของคนนี้ปีนได้หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยว
เอา
Free XP อะวันหนึ่งเราอยากจะเป็นแชมเปี้ยนของรอเรีย
โอเค
เอาไปสู้เลย
นั่นมันคนเดียว คนเดียว ที่ คนเดิมที่นั่งอยู่ที่ร้าน
อ๋อที่
coffee อันนั้น
มันน่ามาคนเดิมที่อยู่ด่านที่หนึ่งที่เป็นคนสุดท้ายหรือเปล่า
เออแต่เขาฉันเจอเขาตรงที่ นั่งอยู่บน ร้าน coffee อะนั่งอยู่ที่ร้าน coffee
โอ้โหเชลวิฟ เร็วๆเลย
ทำ damage น้อยมาก
เออ ดูดิ78 XP น้อยน้อยน้อย
โอ้ยได้
อีกล้านปี เราก็จะเป็นแชมเปี้ยน
ได้ 168
เรียนฟรี แต่แบบมันได้ XP คนน้อย
ไป
เพราะมันไม่ใช่ว่ามี cutscene นะเฮ้ยหมายถึงแบบเพื่อนมา เอ้ยดูดิเฮ้ยเอ้ยลองคุยกับคนนี้วะ ลองคุยกับคนนี้
อ่ะฮะ
เนี่ย โปเกมอนเราอะได้ฝึกกล้ามมา จากการต่อสู้พร้อมกำบึก แต่ว่าโปเกมอนที่ด่าน3เนี่ยสตันพวกเขา เนี่ยโปเกมอนเราขยับไม่ได้เลย <laughs> โปเกมอนกล้ามบึกขยับไม่ได้เฮ้ยด่าน3จะมีโปเกมอน stun เยอะเนาะมี่พวกคนพวกนี้มีทิปดีเนาะคุยกับคนนี้ดิ
จริงด้วย
เนี่ยเดินกับโปเกมอนของคุณอะ ทำให้โปเกมอนของ เนี่ยเดินกับโปเกมอนของคุณทำให้โปเกมอนของคุณรักคุณ แล้วก็แต่ว่ามันช้าหน่อยนะแต่ว่ามันทำงานจริงๆเดินกับโปเกมอนเนี่ยนะได้ XP 0.1 มั้ง ซิลเวตซิตี้นั้นอยู่หลังจากด่าน3เนี่ยเมืองมันไม่ได้สวยมากตอนกลางคืนอ๋อเมืองสวยมากตอนกลางคืนแล้วมันมีโปเกมอนจิมด้วย โอเคมดี้อย่าเพิ่ง
ไปไหน
อ๋อไม่ดี
เราคิดว่าไปด่านใหม่กันเถอะทุกคนไป
อย่าเพิ่งรอเราด้วย
อะไร
เอาพูดแล้วมัน โอเคไปกันเลย
ไป
เราอยากจะสู้กับเธอมากเลยนะมินดี้แต่ตอนนี้พวกเรายังเป็นเพื่อนกันอยู่
เออ อ้าวคนนี้มาอีกแล้ว
ยินดีต้อนรับสู่ด่านที่3เราชอบคนที่เขาให้ XP เยอะ เนี่ย อ๋อ
นี่อะไร
ตัวผมทำให้คุณตกใจเหรอ ไอคนเดิมนี่ โปเกมอนเขาน่าจะเวลเยอะ โอ้ตั้ง8นะเริ่มแข็งแรงกับโปเกมอนเราแล้วเนาะ
จริง
แอมเบอร์ โปเกมอนที่เราจับโคตรไร้ประโยชน์เลยเนาะมินดี้
จริง
เรารู้สึกแบบเราอยากบล็อกมากเพราะแบบเล่นบล็อกเทลมา เอาละ แอมเบอร์แอมเบอร์ เราจะไปที่จิมให้ได้ เฮ้ยได้101 XP 101เอ้ยเธอได้อันใหม่
อะไรใหม่
เอ้ย
อะไรใหม่
การโจมตีอันใหม่ การโจมตีนี้ เรื่องนี้ต้องดีเลยนะ ได้ปะ
อือฮะ
damage 65 มีเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ศัตรู หยุดขยับหรือไม่ก็เผาศัตรู เอาแทนอันไหนดี อันนี้ปะ เอาแทนเนาะกดดิ
เออกด
แล้วใช้ได้น้อยกว่า Yes Fire Fang อ๋อศัตรูมันน่าจะแบบ flinching ก็คือแบบตกใจมาก Did I win? โอ้ ที่จริงเราก็ชนะเราก็แพ้แหละ
อ่า
เอาเพราะเออแต่เราอยากมีโปเกมอนที่ปีนได้เนาะใช่ไหมดิ
จริง
นึกดูดิมัน เฮ้ยแต่ว่ามันมีทุ่งหญ้าตรงเนี้ยมันดิดู มีอะไร เอ้ย มีโปเกบอลแอบอยู่ข้างล่าง โอเคปลอดภัย มันเขียนว่า paralyze ป๊าป๊าเนี่ยว่า paralyze อ่ะ
ไม่มีอะไรตรงนี้เลยอ่ะ
แต่ที่จริงมันก็คือโปเก บอลนั่นแหละ เออถ้าไปเลยมันดิ เราอยากค้นพบโปเกมอนใหม่ๆเนาะใช่ป่ะมันดิ
จริง
เฮ้ย
ดูเหมือนว่าไม่คน
เฮ้ยไปเข้าตรงนี้ อ่า ฮะ
เอา
เออ เฮ้ย โปเกมอนก็
เฮ้ย
นิคาดะ
เฮ้ยอันนี้ปีนได้
ไม่เหรอ
สไปเดอร์อย่างมัน
ลองจับดิ
ได้
Scratch Scratch
รู้
ใช้ Scratch ดิมันจะได้เลือด 0.0.1 เราใช้ Scratch ดีกว่ามันดีเพราะว่าใช้ Amber แล้วมันมีกำหนดใช้เนาะใช่ไหม
อืม
Scratch มันก็ทำ damage เยอะ
มันสแกนใส่ฉันด้วย
น้ำนี่กด attack เอาไปดิ เอาอย่าเพิ่ง ก็คือเห็นปะ Scratch นั้นใช้ได้ตั้ง 35 ที Fire Fang ใช้ได้ 15 ที ใช้ skill ที่กากกับศัตรูที่กากมันดี
อืม
จะได้ไม่ต้องเปลืองpoint ของ Fire Fang เพราะว่าสมมติใช้ Fire Fang 15 ทีก็ต้องกลับไปที่โปเกมอนเซ็นเตอร์เนาะ ใช่ไหมดิ
อ่าจับละ
ไปจับแล้วจับแล้ว ดูดิว่าเธอปีนได้จริงหรือเปล่า
ถ้าเกิดเป็นไม่ได้นี่คือแบบ
เออใช้ Scratch กับพวกโปเกมอนกาก อู้ นี่มองหน้าเราดิ
อะไร แล้วกันนะ อะไรอ่ะ
ตั้งชื่อหรือเปล่า
อ่าใช่
สไปดี้เปล่า
สไปดี้
ป๊าป๊าเนี่ยว่าสไปดี้เหรอ
ใช่ไหม
สไตล์ที่ใช่แต่ว่ามีตัว
กด
E ด้วยข้างหน้า Y นะ อ่าอ่าฮะ
ได้ก็ดี
สไปเดย์
ใช่สไปดี้สไปดี้คุณสไปดี้
ได้45 XP นี่อย่างดีด้วยนะที่เธอจับได้ เราขอ save ก่อนเดี๋ยวเรากลับมา
save ด้วย
เรากลับมา
ไปไหนอ่ะ
เอ้า ทำไม หน้าเรามันไม่ยิ้มตลอด โอเคเธอไปแล้ว
โอเคปะ โอ้มีคนมาหาเรา ไม่พบ คิ
My Pokemon and I were just playing fetch เรากำลังเล่น fetch อยู่กับโปเกมอนของเรา แล้วเราก็ไม่กำลังรอกับเทรนเนอร์อีกคนที่จะสู้กับเรา อ๋อที่เราจอยเธอเราเข้ามาในเกมเลยอะเข้าใจเราไม่ต้องเข้าอุกาบูกาเมื่อเราจอยเธออะเข้าใจไหมเด้
อ๋อ อ๋อ
ก็คือเขาเล่น fetch ก็คือโยนบอลให้โปเกมอนเขา
อ๋ออันนี้คือหมาโอเคหมา
นี่ค่ะเราเก็บนี่ค่ะ เสียดายเธอเรียนรู้ Fire
เอ้ย
One shot อะ
skill ใหม่เหรอ
อะไร
เมื่อกี้มันเป็นปากแล้วก็งับมันอะ
ใช่ไงก็ skill ใหม่ไงที่จำได้ป่ะที่เธอเรียนรู้อะ
อ๋อเออใช่
แล้วเธอเอาแทนแอมเบอร์
เอออ่ะอันนี้
อยากสวิชโปเกมอนหรือเปล่า
หนึ่ง
โอ้เขามีแต่พวกหมาถือว่าเขาเล่น fetch เนาะใช่ไหมเนี่ย
จริง
Fire Fang ของเธอ OP จริงๆเลยนะ <laughs> เมื่อกี้แขนหกก๊อกอ๋อเจ็บเมื่อกี้แขนก๊อกบิดแขน คือเราด้วยมันดิ
โอเคเสร็จแล้ว Get Poke
Great เอาปะปาหนูอะไร
Push Pushina
Lost the stick again
Pushina.
วันนี้เราอยากตั้งชื่อตัวของเราอีกอะตัว
โอเค
เราจะตั้งชื่อของ
อะไรอ่ะเขาจะแบโด
ตัวเราว่าใครอยากสู้อีกหรือเปล่า เสียดายเราไม่ได้ตั้งชื่อโปเกมอนเราว่า Climber อ่ะมันดีเข้าใจ
อ่ะ
อยากตั้งมาก
ตั้งชื่อใหม่สิ
ตั้งไม่ได้แล้ว
ได้
ไม่ได้ รอบนี้กลับ
เราเก่งเกินนะคุณ
เออเราไม่ได้ one shot อ่ะมันดี เราพูดจริงโปเกมอนเธอดีอยากเปลี่ยนโปเกมอนเปล่า
ง่ายแล้วมันสนุกอ่ะ
จัดการเลย เออแต่เราอยากได้ challenging เพราะเราเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์
จริง
ง่ายสำหรับพวก baby
อืม
เหมือนเธอไง
ฮะง่ายสำหรับพวกเบบีฮะ
เหมือนเธอไง
ฮะง่ายสำหรับไม่หมายถึงง่ายสำหรับพวกเบบี
โปเกมอน
ก็ต้องง่ายอยู่แล้วป่ะมันง่าย
ไม่ที่เราหมายถึงคือถ้าเธอชอบง่ายเธอเป็น baby โปเกมอนเราเหมาะกับที่จะเล่น fetch นะ เขาบอกว่าโปเกมอนเราไม่คู่ควรในการต่อสู้น่าจะเล่น fetch กับโปเกมอนเรานะก็ต่อเดน ประเด็นนี้กระโดดมันมี อะไร climber ของเรา
โอเคเราชนะแล้ว
เฮ้ย มิคาโดะนิคาโดะดีอะมิดี้
เห็นไหม
มันสามารถ
เห็นไหมบอกแล้ว
ฮิวของมันอะ เออลองใช้นิกาโดะซะ
เฮ้ยแล้วโค้งดูดิ
เนี่ยเพิ่งรอเราด้วย อ๋อนี่ไงเราได้นักเก็ต โปเกมอนเราแข็งแรงต่อ Fire Type
เอ้า ไหน แกะเนี่ยเหรอ
น้ำแกะน้ำ เฮ้ยเราเห็นเมืองข้างๆ
ง่ายเกินอ่ะ
อ๋ออันนี้มันเป็นน้ำไงมันเป็นโปเกมอนน้ำไง เราใช้ Scratch แล้วใช้นิกาโด จะได้ level up นิกาโด นิกาโดมันปีนไม่ได้มันดิ
ง่าย ง่ายมากเลยอ่ะ
เออ นี่ทำไมเธอไม่ level up นิกาโดของเธออะมัน OP
นี่ก็
level up ดิคุยกับผู้หญิงอีกทีนึงอะ ไอแมงมุมอะ
รู้ หมายถึงแค่จะท่องชื่อเฉยๆ
Leech Life OP เราใช้ได้แค่10 รอบ
เวลอัพนี่กระโดดยังไงอ่ะ
อ๋อฮิวก่อนไหมก็ให้นิกาโดะสู้ไงทำให้ศัตรูเลือดน้อยแล้วให้นิกาโดะสู้
อ๋อ ออฟสวอปแบบนี้
เออตอนนี้เธอฮิวนิกาโดะเปล่า
นี่กระโดดดีมากอันนี้โคตรกาก
ฮิวก่อน ฮิวนิกาโดะ ฮิวดิเธอไม่ฮิวอ่ะนิกาโดะ นี่ฮิวดิ
แบ็ค
เออเอาน้ำยาเธอฮิวเป็น
เนี่ย
เออเธอรู้อยู่แล้วนี่
โอเคเสร็จละ
โอเคมันนี่เอา level up สู้กับผู้หญิงดิเพราะ level up นี้กระโดด เพราะผู้หญิงมันกาก
อะไรชูไปแล้ว
ก็สู้อีกได้ไง อ๋อ
อะไร มา ทุกคนมันมีด้านมาอยู่ข้างบน
ลองสู้
นั่นน่ะโปเกเด็กอ่ะ นั่นคือ
ไม่ใช่โปเกเด็กมันคือโปเก เอา โปเกเด็ก
โอเคมาสู้กับคนนี้กัน คนเดิมนะเนี่ย ทำไมทุกด้านมันมีแต่คนเดิม
เฮ้ยนิกาโดมันดี้นิกาโด
เฮ้ย
OP อะไฟฟ้าทำร้ายนิกาโดไม่ได้มันดี้ไฟฟ้า
ดูดิ ดีป่ะ อ๋อไม่ใช่ฉันเก็บไม่ได้ สวับละ
ไม่ทำไมเธอไม่ทำให้ศัตรูมันเลือดน้อยอ่ะ อย่างนั้นทำไมทำให้ศัตรูเลือดน้อย
ไม่เป็นไร เอ้า จริงด้วยจริงด้วยเดี๋ยวกัน
แต่เราไม่ได้ XP อย่างนี้ อ๋อถึงว่าแถวคนแถวแถวนี้ไม่ให้ XP ให้แต่เงินเนาะมินดี้ใช่ไหม
อ่า
ก็แย่ เราเดินไปใกล้ๆเทรนเนอร์ดีกว่าเขาจะได้เดินเร็วขึ้น อ๋อเขาบอกว่ากางเกงของเขาใส่ไม่ค่อยสบาย กางเกงของเทรนเนอร์ที่จะสู้อยู่ เรา level up ชาแมนเดอร์ดีกว่า อ๋อ โคตรโหดอ่ะ อึดเนาะ อึดเกิน
มัง อึ มังเนาะ ไม่เท่าไหร่อ่ะ
ไม่หมายถึงอึดแบบ สู้โคตรช้า
อันไหนอ่ะ อันนี้ อันนี้
อันนั้นนะ OP
เออ
ชาแมนเดอร์เราน่าจะ
ฮาราเดตอร่อยมากเลยอ่ะ
จัดการเลยโอ้ชาแมนเดอร์เราตายอ่ะ ไม่
ฮะ
ชาแมนเดอร์เราหลับไปแล้ว
เอา
สตีฟโคตรกาก Leech Life Leech Life
อ้าวมันตายแล้ว
อ๋อหลบการโจมตี
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยมันก็ตายแล้วอ่ะ
มินดี้มันโคตรโง่อะเมื่อกี้มันหลบการโจมตีแต่มันก็ตายอยู่ดีอะมินดี้ เรื่องของเรา เอ้าเขาบอกว่าเราคิดว่าเราควรเปลี่ยนกางเกงเป็นกางเกงที่สั้น
มินอยู่
เจอกัน EP หน้านะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไม่
เอ้ยอย่าเพิ่งเก็บอันนี้กัน
ได้ทำเหมือนไม่ได้จะเลยหลับเลย
อะไร
แล้วได้ควิกบอลบ๊ายบาย
บ๊ายบาย